อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยอ่าวันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ โดยคุณครูอานีซะห์ กูวิงนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะ และในคาบนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักต่างๆของจำนวนนับนะคะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่น การหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสน และการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มล้านนั่นเองค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนความรู้เรื่องของค่าประมาณกันก่อนนะคะ การประมาณเป็นการบอกจำนวนของสิ่งต่างๆอย่างคร่าวๆ โดยไม่ต้องการความละเอียดมากนัก การบอกจำนวนโดยใช้การประมาณจะนิยมบอกเป็นจำนวนเต็มสิบ จำนวนเต็มร้อย จำนวนเต็มพัน จนถึงจำนวนเต็มล้านเลยนะคะ ซึ่งจำนวนที่ได้จากการประมาณเราจะเรียกว่าค่าประมาณนั่นเองค่ะ อ่า แล้วสัญลักษณ์แบบนี้คือสัญลักษณ์ของอะไรคะ ถูกต้องค่ะ อ่า และสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือสัญลักษณ์ของค่าประมาณนั่นเองค่ะ อ่า ก่อนที่จะไปเรียนเรื่องใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ ซึ่งคาบที่แล้วเราได้เรียนในเรื่องของการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบ จำนวนเต็มร้อย และจำนวนเต็มพันกันไปแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนว่านักเรียนยังจำกันได้ไหมคะ อ่ะ มาดูการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบกันก่อนนะคะ ซึ่งการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบเราต้องพิจารณาจากหลักอะไรคะ อ่า นักเรียนต้องจำนะคะ หลักถัดไปทางทางขวาใช่ไหมคะ อ่า หลักถัดไปทางขวานั้นก็คือ หลักหน่วยใช่ไหมคะ เลขโดดในหลักหน่วยคือเท่าไหร่คะ อ่า ถูกต้อง เก้า ใช่ไหมคะ อ่ะ แล้ว เก้า เราก็ต้องพิจารณาต่อไปว่า เก้า มีค่ามากกว่า ห้า หรือว่าน้อยกว่า ห้า คะ อ่า เลข เก้า มากกว่า ห้า ใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้ามากกว่า ห้า เราจะ ปัดขึ้นใช่ไหมคะ อ่ะ เราจะปัดขึ้นนั่นก็คือ อ่า เราจะปัด เราจะปัดขึ้นเป็นบวกหนึ่งใช่ไหมคะ และเลขถัดไปทางขวาก็จะกลายเป็นอ่าก็จะเป็นเลขศูนย์ดังนั้นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบของแปดสิบเก้าก็คือ เก้าสิบนั่นเองอ่าถูกต้องค่ะเดี๋ยวเรามาทำข้อสองพร้อมกันนะคะอันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมคะเราจะหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบเราก็ต้องพิจารณาจาก หลักหน่วยอ่ะจำนวนที่ครูให้ก็คือหนึ่งร้อยสิบสองใช่ไหมคะอ่ะหลักหน่วยของหนึ่งร้อยสิบสองก็คือ อ่าก็คือเลขสองใช่ไหมคะเราก็พิจารณาต่อว่าเลขสองมีค่ามากกว่าหรือว่าน้อยกว่าห้าคะ อ่าน้อยกว่าใช่ไหมคะถ้าน้อยกว่าเราก็จะ ปัดลงใช่ไหมคะอ่าเราจะปัดลง และเลขทางขวาถัดไปก็จะกลายเป็นเป็นศูนย์ใช่ไหมคะดังนั้นค่าประมาณใกล้เคียงของหนึ่งร้อยสิบสองก็คือหนึ่งร้อยสิบนั่นเองค่ะอ่าเข้าใจไหมคะ โอเคถ้าเข้าใจแล้วเราลองไปหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยกันต่อนะคะ ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อย เรามาดูข้อหนึ่งกันก่อนนะคะอ่ะ จำนวนที่ครูให้ก็คือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ใช่ไหมคะถ้าเราจะหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยเราต้องพิจารณาจากหลักอะไรคะ หลักถัดไปทางขวาของ หลักร้อยก็คือ อ่าหลักสิบใช่ไหมคะนักเรียนลองดูว่าหลักสิบในที่นี้มีเลขโดดอะไรคะ คืออะไรอ่าเลขโดดก็คือเลขเก้าใช่ไหมคะเราก็พิจารณาต่อว่าเลขเก้ามีค่ามากกว่ามากกว่าห้าเราจะ ปัดขึ้นใช่ไหมคะอ่าเราจะปัดขึ้น บวกหนึ่งใช่ไหมคะต่อไป เลขถัดไปก็จะกลายเป็นเลขถัดไปทางขวาก็จะเป็นศูนย์ใช่ไหมคะดังนั้นค่าประมาณใกล้เคียงของจำนวน สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ก็คือ ก็คือเท่าไหร่คะอ่า สองพันหกร้อย นั่นเองใช่ไหมคะอ่า เดี๋ยวมาทำข้อสองกันต่อนะคะข้อสองจำอ่าการหาค่าประมาณใกล้เคียงของจำนวนห้าร้อยสามสิบเอ็ดอ่ะครูบอกแล้ว ถ้าเราจะหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของ อ่าจำนวนเต็มร้อยเราต้องพิจารณาจากหลักถัดไปทางขวานั่นก็คือหลักสิบใช่ไหมคะหลักสิบในที่นี้เลขโดดคือ อ่าถูกต้องค่ะก็คือเลขสามใช่ไหมคะเราก็พิจารณาต่อไปว่าเลขสามจะมีค่าน้อยกว่าห้าเราก็จะปัดลงใช่ไหมคะดังนั้นเลขถัดไปทางขวาก็จะกลายเป็นเป็นศูนย์ใช่ไหมคะดังนั้นค่าประมาณใกล้เคียงของห้าร้อยสามสิบเอ็ดนั่นก็คือห้าร้อยถูกต้องค่ะเก่งมากเลยอ่า สุดท้ายเรามาหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันอ่ะเมื่อกี้ผ่านมาแล้ว ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบจำนวนเต็มร้อยต่อไปจำนวนเต็มพันเราต้องพิจารณาจากหลักอะไรคะถัดไปทางขวามือของหลักพันก็คือหลักร้อยนั่นเองค่ะถูกต้องมาดูข้อหนึ่งจำนวนที่ครูให้ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ใช่ไหมคะแล้วเราต้องพิจารณาหลักถัดไปทางขวานั้นก็คือหลักร้อยซึ่งหลักร้อยมีค่าของเลขโดดก็คือเลขอ่าเลขสี่ใช่ไหมคะถูกต้องอ่าแล้วเลขสี่ มีค่าน้อยกว่าห้าถูกต้องค่ะอ่าดังนั้นเลขสี่น้อยกว่าห้าเราจะปัดลงใช่ไหมคะแล้วก็เลขถัดไปทางขวาก็จะเป็นเป็นศูนย์อ่า ดังนั้นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันของ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ก็คือ หนึ่งพัน นั่นเองอ่ะมาดูข้อสองกันต่อค่ะ ครูให้จำนวน สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะคะพิจารณาจากหลักอะไรคะ หลักร้อยหลักร้อยในที่นี้คือ อ่าก็คือเลขห้าใช่ไหมคะอ่าเลขห้าเท่ากับห้าหรือมากกว่าห้าเราจะ ปัดขึ้นใช่ไหมคะอ่าเราจะปัดขึ้น บวกหนึ่งเลขถัดไปทางขวาก็จะเป็นเป็นศูนย์ ดังนั้น ค่าประมาณใกล้เคียงของจำนวน สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นั่นก็คือ สามหมื่นสองพัน ถูกต้องค่ะเก่งมากเลยค่ะนักเรียนตบมือให้ตัวเองเลยค่ะ อ่า ค่ะและในคาบนี้นะคะเราก็จะเรียนในเรื่องของการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่นเต็มแสนและเต็มล้านนะคะ ค่ะซึ่งการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นจำนวนเต็มแสนและจำนวนเต็มล้านนะคะให้เราพิจารณาจากเลขโดดในหลักที่อยู่ติดกันทางขวานะคะของหลักที่เราต้องการประมาณนะคะก็คือถ้าน้อยกว่าห้าจะให้ปัดจำนวนที่อยู่ทางขวาทั้งหมดทิ้งนะคะซึ่งจะทำให้จำนวนในหลักทางขวาทั้งหมดเนี่ยเป็นศูนย์นะคะแต่ถ้ามากกว่าหรือว่าเท่ากับห้านะคะให้ปัดจำนวนที่อยู่ในหลักทางขวาทั้งหมดขึ้นนะคะซึ่งจะทำให้จำนวนในหลักที่ต้องการประมาณเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกนะคะคือเป็น หนึ่งหมื่น หรือ หนึ่งแสน หรือว่า หนึ่งล้านนั่นเองนะคะและจำนวนในหลักทางขวาทั้งหมดก็จะเป็นศูนย์นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่นกันก่อนนะคะ โดยการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่นให้นักเรียนสังเกตดูว่าจำนวนนั้นมีค่าใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่นใดมากกว่านะคะ ค่าประมาณก็คือจำนวนเต็มหมื่นนั้นนะคะตัวอย่างเช่น เดี๋ยวเรามาหาพร้อมกันนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่นของจำนวน สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย ใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าเราจะหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่น เราต้องพิจารณา หลักหลักอะไรคะ อ่าเราต้องพิจารณาจากหลักถัดไปทางขวานั่นก็คือหลักพันใช่ไหมคะอ่าให้เราพิจารณาจากหลักพัน ซึ่งหลักพันเลขโดดในหลักพันในที่นี้ก็คือเลขสี่ใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเรามาพิจารณากันนะคะ เลขสี่ก่อนหน้านี้เราบอกว่าถ้าน้อยกว่าห้าให้ปัดลงหรือว่าปัดขึ้นคะ อ่าถ้าเลขโดดน้อยกว่าห้าเราจะเราจะปัดลงใช่ไหมคะ ดังนั้นสี่เราจะปัดลงจะได้ว่า สี่หมื่น ใช่ไหมคะอ่ะถ้าเราปัดสี่ลงแล้วเลขถัดไปทางขวาก็จะเป็นเป็นศูนย์ใช่ไหมคะ ดังนั้นสี่จะปัดลงก็จะได้ สี่หมื่น ใช่ไหมคะ ใกล้เคียงกับ สี่หมื่น ใช่ไหมคะ ดังนั้นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่นของ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย ก็คือ สี่หมื่น นั่นเองค่ะ ต่อไปคือการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสนนะคะ ซึ่งการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสนให้นักเรียนสังเกตดูว่าจำนวนนั้นมีค่าใกล้เคียงจำนวนเต็มแสนใดมากกว่านะคะ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสนก็จะเท่ากับจำนวนเต็มแสนที่มากกว่านะคะ เช่นครูให้จำนวน สองแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อย ใช่ไหมคะ ถ้าเราจะหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสนเราต้องพิจารณาจากหลักอะไรคะ อ่าหลักถัดไปทางขวาของ หลักแสนก็คือหลักหมื่นใช่ไหมคะอ่าเราต้องพิจารณาจากหลักหมื่น หลักหมื่นมีเลขโดดอยู่เท่าไหร่คะ อ่าถูกต้องค่ะ ก็คือเลขสามใช่ไหมคะ เราต้องพิจารณาจากหลักหมื่น ซึ่งหลักหมื่นมีเลขโดดก็คือสามใช่ไหมคะ และเลขอ่าแล้วเราต้องดูอีกทีว่า เลขสามเนี่ยน้อยกว่าห้าหรือว่ามากกว่าห้าเราจะปัดขึ้นหรือว่าเราจะปัดลง อ่า เลขสาม จะน้อยมีค่าน้อยกว่าห้าใช่ไหมคะ ถ้าน้อยกว่าห้าเราจะปัด ปัดลงถูกต้องค่ะ แล้วก็เลขถัดไปก็จะเป็นเป็นศูนย์ใช่ไหมคะอ่ะสามเราจะปัดลงก็จะได้ว่า สอง สองแสนใช่ไหมคะอ่าก็จะได้สองแสนดังนั้น ค่าประมาณจำนวนเต็มแสนของ สองแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อย ก็คือ สองแสนนั่นเองค่ะ โอเค เรามาดูการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มล้านกันต่อนะคะ การหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มล้านนะคะ ให้สังเกตดูว่าจำนวนนั้นมีค่าใกล้เคียงจำนวนเต็มล้านใดมากกว่านะคะ ถ้า ค่าประมาณก็จะเท่ากับจำนวนเต็มล้านนั้นนะคะ เช่น ครูให้หาค่าของจำนวน สี่ล้านหกแสนหกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด อ่ะ ถ้าเราจะหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มล้าน เราต้องพิจารณาจากหลักถัดไปทางขวา ขวามือ อ่ะ หลักล้านเราก็ต้องพิจารณาจากหลัก หลักแสนใช่ไหมคะ อ่า เราต้องพิจารณาจากหลักแสน ซึ่งหลักแสนค่าของเลขโดดก็คือ หกใช่ไหมคะ อ่า เลขโดดในหลักแสนก็คือหกนั่นเอง เราก็ดูว่า เราก็ดูอีกว่าหกเนี่ย มีค่าน้อยกว่าห้าหรือว่ามากกว่าห้าคะ อ่า ถูกต้องค่ะ หกจะมากกว่าห้าใช่ไหมคะ อ่า ตั้งแต่ห้าขึ้นไปเนี่ย เราจะปัด ปัดขึ้นถูกต้องค่ะ อ่า หกมากกว่าห้าใช่ไหมคะ เราก็จะปัดขึ้นก็จะได้ว่า อ่า ถูกต้องค่ะ ก็จะได้ห้าล้านใช่ไหมคะ อ่า ถ้าหกปัดขึ้น ค่าประมาณก็คือห้าล้านใช่ไหมคะ ดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มล้านของ สี่ล้านหกแสนหกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็คือห้าล้านถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ค่ะ เมื่อนักเรียนรู้หลักการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่น จำนวนเต็มแสน และจำนวนเต็มล้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำพร้อมกันดูว่านักเรียนเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนในวันนี้มากแค่ไหนนะคะอ่ะถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยนะคะ โอเคเราก่อนอื่นเรามาดูการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่นกันก่อนนะคะ เรามาดูข้อหนึ่งนะคะ ครูให้จำนวนก็คือ เท่าไหร่คะอ่า หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบหก นั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อกี้ผ่านมาแล้ว เขาบอกว่าถ้าเราจะหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่น เราต้องพิจารณาจากหลักอะไรคะ หลักถัดไปทางขวาของหลักหมื่นนั่นก็คือหลักหลักพันอ่าถ้าเราจะหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่นเราต้องพิจารณาจากหลักพันซึ่งหลักพันในข้อหนึ่งก็คือเท่าไหร่คะเลขโดดอะไรคะ นั่นก็คือเลขเก้าใช่ไหมคะเราก็พิจารณาต่อไปว่าเลขเก้ามากกว่าห้าหรือว่าน้อยกว่าห้าอ่าเลขเก้ามากกว่าห้าใช่ไหมคะถ้ามากกว่าห้าเราจะปัดปัดขึ้นถูกต้องค่ะถ้ามากกว่าห้าเราจะปัดขึ้นนะคะ และเลขถัดไปทางขวาก็จะเป็นเป็นศูนย์ เป็นศูนย์นะคะ ดังนั้นค่าประมาณใกล้เคียงของจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบหก นั่นก็คือ สองหมื่น นั่นเองค่ะอ่าถ้านักเรียนทำได้แสดงว่านักเรียนเข้าใจในเนื้อหาเพิ่มขึ้นแล้วนะคะต่อไปเรามาดูข้อสองกันต่อ ข้อสองครูให้จำนวนก็คือ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ พิจารณา ค่าประมาณเต็มหมื่น เราต้องพิจารณาจากหลักหลักพัน ซึ่งหลักพันในข้อนี้ก็คือเท่าไหร่คะ เลขโดดเท่าไหร่ ศูนย์อ่าเราก็ดูต่อไปว่า ศูนย์มีค่าน้อยกว่า ห้า เราจะปัดปัดลงใช่ไหมคะ ดังนั้นเลขถัดไปทางขวาก็จะเป็น เป็นศูนย์หมดเลยใช่ไหมคะ อ่าเราจะปัดลง ดังนั้นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่นของจำนวน สามแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ก็คือ อ่า สามแสนหนึ่งหมื่น นั่นเอง โอเค เข้าใจไหมคะ อ่า เข้าใจเพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองทำดูว่าการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสนกันนะคะอ่ะมาดูข้อหนึ่งก่อน จำนวนที่ครูให้ก็คือ ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่สิบแปด อ่ะ พิจารณาหลักอะไรคะ ถ้าเราจะหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสนเราต้องพิจารณาจากหลักถัดไปทางขวานั่นก็คือหลักหลักหมื่นถูกต้องค่ะ แล้วในข้อนี้หลักหมื่นคือเลขอะไรคะ เลขห้า อ่า เลขห้า เราก็พิจารณาต่อไปว่าถ้า มีอ่ะถ้าจำนวนเลขโดดมีค่าเท่ากับห้าหรือว่ามากกว่าห้าเราจะปัด เราจะปัดขึ้นถูกต้องค่ะ แล้วก็เลขถัดไปทางขวาก็จะเป็น เป็นศูนย์ อ่า เป็นศูนย์ ดังนั้นค่าประมาณใกล้เคียงของจำนวน ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่สิบแปด ก็คือ หกแสน นั่นเอง อ่า ใครทำถูกเก่งมากนะคะ แสดงว่าเข้าใจแล้ว อ่ะ มาดูข้อสองอีกข้อหนึ่ง ข้อสองต่อ ข้อสอง อ่า ครูให้จำนวนมาเท่าไหร่คะ ห้า เท่าไหร่คะ สิบเอ็ดล้านสองแสนสี่หมื่นแปดพันหกสิบเก้า อ่ะ ครูบอกแล้วถ้าเราจะหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสน เราต้องพิจารณาจากหลักถัดไปทางขวา นั่นก็คือหลักหลักหมื่น แล้วหลักหมื่นในที่นี้คือเลขอะไรคะ อ่า ธนเกียร ธนเกียรยังสับสน นักเรียนนับเลยค่ะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่น เท่าไหร่คะ เลขโดดเลขอะไรคะ เลขสี่ใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเราเราก็พิจารณาต่อไปว่าเลขสี่มีค่าน้อยกว่า น้อยกว่าห้า เราก็จะปัด ปัดลง ดังนั้นเลขถัดไปทางขวาก็จะเป็น เป็นศูนย์ใช่ไหมคะ อ่ะ อ่า เลขถัดไปก็จะเป็นศูนย์หมดเลย ดังนั้นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสนของจำนวน สิบเอ็ดล้านสองแสนสี่หมื่นแปดพันหกสิบเก้า นั่นก็คือ เท่าไหร่คะ อ่า สิบเอ็ดล้านสองแสนนั่นเองใช่ไหมคะ อ่า ทำได้ไหมคะ ทำได้ใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู อ่า สุดท้ายแล้วจงหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มล้านกันต่อนะคะ อ่า มาดูข้อหนึ่งกันก่อนเลย ข้อหนึ่งครูให้จำนวน สี่ล้านเจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบแปด อ่ะ ถ้าเราจะหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มล้าน เราต้องพิจารณาจากหลักถัดไปนั่นก็คือ หลักแสน แล้วหลักแสนในข้อนี้คือเลขโดดเลขอะไรคะ เลขเจ็ดใช่ไหมคะ ซึ่งเลขเจ็ดจะมีค่ามากกว่าห้า เราก็จะปัดขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็เลขถัดไปก็จะเป็น เป็นศูนย์ อ่า เลขถัดไปก็จะเป็นศูนย์นะคะ แล้วค่าประมาณใกล้เคียงของจำนวนเต็มล้าน ในจำนวน สี่ล้านเจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ก็คือ ห้าล้านนั่นเอง อ่า เหมือนกันไหมคะกับของครูคำตอบของนักเรียนเหมือนกันไหมคะ อ่า โอเค เหมือนกันใช่ไหมคะ ต่อไปมาดูข้อสอง ข้อสอง จำนวน หกล้านสามแสนแป หมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบสาม อ่ะพิจารณาจากหลักหลักแสน ซึ่งหลักแสนในที่นี้ก็คือเลขเลขสามใช่ไหมคะ แล้วเลขสามก็น้อยกว่าห้า เราก็ปัดลง ดังนั้นเลขถัดไปทางขวาก็จะเป็นเป็นศูนย์ใช่ไหมคะอ่ะเป็นศูนย์เลขถัดไปทางขวาก็จะเป็นศูนย์ โอเค ดังนั้นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มล้านของ หกล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบสาม นั่นก็คือ หกล้านนั่นเองค่ะอ่าทำได้ใช่ไหมคะ โอเค ถ้านักเรียนทำได้แสดงว่านักเรียนเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนในวันนี้แล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ท้ายคาบนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะ โดยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนั่นเองค่ะทำลงในหนังสือแบบฝึกหัดเลยนะคะครูจะให้คำชี้แจงมาเลยนะคะ ให้นักเรียนอ่านคำชี้แจงให้ละเอียดให้เข้าใจก่อนลงมือทำนะคะแล้วเมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว นักเรียนก็สามารถส่งใต้โพสต์รายวิชาคณิตศาสตร์ได้เลยนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของวิชาคณิตศาสตร์แล้วนะคะ คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้าสำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ